ถ่ายเลย <laughs> ถ่ายนี่ทำไมอ่ะ
ก็เดินเที่ยวตีอ้าวไป ตอนนี้พาเด็กเล็กนะครับ มาเที่ยวชมทุ่งครับ
โอ้มันไปไม่ได้อะทางนี้
นี่แหละครับ ไปชมทุ่งกันนะครับ
พ่อไปไม่ได้อ่ะ
อากาศบริสุทธิ์นะครับ
พ่อระวังล้มหงายท้องโอ้ พ่อ ช่วยด้วย
นี่เต็มไปด้วยป่าและเขาและทุ่งนานะครับ บรรยากาศสดชื่นเหลือเกินนะครับ
พ่อใส่เขาด้วย สดใส
สดใสสดชื่น ทุ่งนาสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศธรรมชาติที่แสนจะบริสุทธิ์
เอาไว้ให้มันกันนะ วัน1 นาที9 นาที10 นาทีละ เอาสัก3 นาทีไหม มดแดงไฟแตะทีเดียวเจ็บแต่ว่า ก็บีบมันตาย พ่อพูดหน่อยดิ
พูดแล้วครับ
โอ้ พ่อ มันทำไมดินมันเป็นแบบนี้อ่ะ
รอยรถไถ
เหรอ
ครับรอยรถไถ
ว้าวพ่อ
รอยรถ
มีรอยรถไถด้วยเหรอ
มีรถไถที่เขาเอามาเกี่ยวข้าวไง
ที่เขาเอามาเกี่ยวข้าว
ครับเด็กกรุงเทพนะครับเด็กเมืองกรุงที่ไม่รู้จักทุ่งนาครับ
นะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอพอแค่นี้ยัง พ่อขอดูหน่อย
พอได้แล้ว ปิดแล้วก็เปิด
นึง